สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีทำซอสเนื้อพาสต้าที่เห็นกันบ่อยๆในวิดีโอพาสต้าอื่นๆของเรากันนะคะ นั่นก็คือซอส Ragu alla Bolognese นั่นเองค่ะ ซอส Ragu alla Bolognese เนี่ยก็เป็นซอสเนื้อยอดนิยมของคนอิตาเลียนที่มีที่มาจากแคว้นโบโลญญาค่ะ สูตรที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยก็เป็นสูตรแบบอิตาเลียนแท้ดั้งเดิมที่คนอิตาลีทำสืบทอดกันมาในบ้านเลยล่ะค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็มีเนื้อบด 500 กรัมค่ะ จะใช้เป็นเนื้อวัวบดล้วนหรือว่าเป็นเนื้อวัวบดผสมกับเนื้อหมูก็ได้นะคะ ถ้าใช้เนื้อผสมเนี่ยก็สามารถใช้เนื้อหมูผสมได้ถึงประมาณ 40% ค่ะ เนื้อที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อวัว 70% ผสมด้วยเนื้อหมู 30% ค่ะ พันเชตต้า อันนี้ก็จะเป็นเบคอนจากอิตาลีค่ะ ซึ่งถ้าเราอยู่ภายนอกอิตาลีเนี่ยก็อาจจะหาพันเชตต้าแท้ๆได้ยากสักนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนผสมพิเศษที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่เนี่ยจะใช้เบคอนธรรมดาแทนก็ได้ค่ะ ให้ใช้ปริมาณ 100 กรัมค่ะ หัวหอมให้ใช้ปริมาณ 50 กรัมค่ะ แครอทใช้ปริมาณ 50 กรัมเช่นกันค่ะ เซเลอรี่ใช้ปริมาณ 50 กรัมค่ะ ไวน์แดงให้ใช้ปริมาณ 1 แก้วค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นไวน์จากอิตาลีนะคะ ถ้าไม่มีไวน์แดงจะใช้เป็นไวน์ขาวก็ได้ค่ะ ซอสมะเขือเทศแบบที่ใช้ทำพาสต้าให้ใช้ปริมาณ 200 กรัมค่ะ ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นให้ใช้ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ใส่เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของซอสนะคะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ให้เพิ่มปริมาณของซอสมะเขือเทศแบบปกติขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ น้ำซุปจะเป็นซุปผักหรือซุปเนื้อก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นผงซุปก็ได้นะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นแบบผงค่ะ น้ำมันมะกอกหรือจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการหั่นผักทั้งหมดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะใช้เครื่องปั่นอาหาร ปั่นผักให้ละเอียดแบบที่เราทำในวันนี้ก็ได้ค่ะ พอหั่นผักเสร็จแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมกระทะและหม้อค่ะ จะใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าจะใช้เป็นหม้อตุ๋นแทนหม้อต้มธรรมดาก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันมะกอกในกระทะแล้วก็ตั้งไฟแรงค่ะ พอกระทะร้อนก็ใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ วันนี้เราจะแบ่งเนื้อออกมาผัด2รอบนะคะ ให้ผัดเนื้อจนกระทั่งเนื้อเนี่ยมีสีน้ำตาลสวยค่ะ ให้คอยบี้เนื้อให้กระจายตัวแยกออกจากกันด้วยนะคะ เนื้อจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนๆค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ เนื้อที่ผัดได้ที่แล้วจะต้องมีสีเหมือนกับในคลิปนะคะ พอสีน้ำตาลสวยได้ที่แล้วเนี่ยก็ให้ตักเนื้อออกมารอในหม้อหรือว่าหม้อตุ๋นที่เราเตรียมไว้ค่ะ สำหรับเนื้อที่เหลือเนี่ยก็ให้ผัดด้วยวิธีเดียวกันค่ะ พอเนื้อมีสีเกือบจะได้ที่แล้วก็ให้ใส่เบคอนลงไปผัดที่ขั้นตอนนี้ค่ะเพื่อที่เบคอนเนี่ยจะได้ไม่กรอบจนเกินไปนะคะ พอผัดเนื้อเสร็จหมดแล้วเนี่ยให้ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่ะแล้วใส่ผักที่หั่นไว้ทั้งหมดลงไปผัดในกระทะค่ะ ให้ผัดประมาณ 2-3 นาทีจนกระทั่งหัวหอมเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีใสๆเหมือนกับที่เห็นในคลิปนะคะ เสร็จแล้วให้ย้ายผักทั้งหมดลงในหม้อค่ะ ปรับไฟขึ้นเป็นไฟแรงค่ะผัดทุกอย่างในหม้อให้เข้ากันพอร้อนได้ที่แล้วก็ให้ใส่ไวน์แดงที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดต่อจนกว่าแอลกอฮอล์ในไวน์เนี่ยจะระเหยหมดไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่น้ำซุปค่ะถ้าใช้ผงซุปเนี่ยก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนแล้วค่อยตามด้วยผงซุปลงไปค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นเพิ่มลงไป ให้ลองชิมรสดูแล้วปรุงรสเพิ่มด้วยผงซุปหรือว่าเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ ให้ใส่น้ำหรือว่าใส่น้ำซุปเนี่ยจนได้ระดับน้ำที่เหมาะสมคือปริมาณน้ำเนี่ยจะต้องพอท่วมเนื้อนะคะเหมือนกับที่เห็นในคลิปค่ะ ต้มซอสจนเดือดปิดฝาแล้วลดลงเป็นไฟอ่อนเพื่อเคี่ยวซอสต่ออีกอย่างน้อย2ชั่วโมงค่ะ เวลาที่เคี่ยวซอสเนี่ยถ้ายิ่งนานซอสที่ได้จะยิ่งมีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะถ้าหากใช้หม้อตุ๋นเนี่ยก็ให้ตุ๋นที่ไฟต่ำประมาณ8ชั่วโมงหรือว่าที่ไฟสูงประมาณ4ชั่วโมงค่ะ ซอสรากูที่เคี่ยวได้ที่แล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะข้นแบบที่เห็นในคลิปเลยนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมเส้นพาสต้ากันค่ะ เตรียมกระทะใส่เนยลงไปเล็กน้อยแล้วใส่ซอสเนื้อรากูที่เคี่ยวได้ที่แล้วลงไปค่ะ ใช้ซอสประมาณ 90-100 กรัมต่อปริมาณ 100 กรัมของเส้นพาสต้าแบบแห้งนะคะ ให้อุ่นซอสรอไว้ระหว่างที่ต้มเส้นพาสต้าค่ะ ต้มน้ำใส่หม้อให้เดือดใส่เกลือแล้วก็ใส่เส้นพาสต้าลงไปต้มตามเวลาที่บอกไว้ข้างกล่องค่ะ พอเส้นพาสต้าต้มได้ที่แล้วให้ผสมเส้นพาสต้าให้เข้ากันกับซอสในกระทะค่ะ พอเส้นเข้ากันกับซอสดีแล้วให้ย้ายกระทะออกจากไฟแล้วก็ใส่ชีสพาเมซานลงไปผสมค่ะ ให้คนผสมจนกว่าชีสเนี่ยจะละลายในตัวซอสจนหมดนะคะ ถ้าเห็นว่าซอสแห้งไปเนี่ยให้ใส่น้ำต้มเส้นพาสต้าลงไปเพิ่มได้ค่ะ และพาสต้าของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตักพาสต้าใส่จานแล้วก็โรยชีสพาเมซานเพิ่มตามชอบได้เลยค่ะ ซอสเนื้อรากูเนี่ยรสชาติจะเข้ากันได้ดีกับพาสต้าเส้นสดมากๆเลยล่ะค่ะ ปกติที่บ้านคนอิตาลีเนี่ยก็จะทำซอสรากูไว้ครั้งละมากๆ แล้วก็แบ่งเก็บไว้ในตู้เย็นสำหรับเป็นซอสพร้อมใช้เลยล่ะค่ะสำหรับตัวซอสเนี่ยสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้1อาทิตย์นะคะ หรือว่าจะแบ่งเก็บฟรีซในช่องแข็งก็ได้ค่ะ ก็จะเก็บไว้ได้นานขึ้นค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์การทำอาหารอิตาเลียนแท้ๆด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้เนี่ย แอดก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา แล้วก็ฝากแชร์วิดีโอของเราด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามในการทำอาหารอิตาลีขั้นตอนไหนเนี่ย ก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอได้เลยค่ะ